แทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว มันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอก คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ตาฝ้าฟาง มองไม่ค่อยเห็น รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ดวงตานี่สำคัญกับผมมากเลยครับ
ดวงตาสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตามีความสำคัญต่อลุงมากที่สุด
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุด อายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็นถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บเจ็บคันๆน่ะมันมีมีการเคืองแล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็มันก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ แต่พอมามาทานนี้ก็คือได้ผลอ่าได้ผลดี อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือมันจะสว่างมันจะไม่เป็นหมอกมันจะคือว่าได้แสงสว่างขึ้นเยอะได้ทานนี้แล้วก็คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
พอได้ทานไปนะคะคุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ หมอกหมอกก็จางลงค่ะ ตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะจ้ะจะดีใจอ่ะคือจะคือจะใช้ตัวนี้เรื่อยๆไป
ค่ะวันนี้นะคะคุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะแล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะวันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือมันจะเกี่ยวกับว่าความดันด้วยความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แม่มีอาการคันตาแสบตาเป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะ
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมากแดงหมดยิ่งสีขยี้ยิ่งแดงยิ่งอักเสบ
ค่ะแล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่
จ้า
ไหมคะ
จ้าเป็นอย่างนั้นแหละเหมือนแมลงหวี่
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไปอาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมากเพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้นประทับใจมันอาการมันดีมากแต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะ การมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาพร่ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะ เราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ ต้อกระจกค่ะ มีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ แปดสิบสอง ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะแล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นมองแจ่มชัดขึ้นนะคะใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะคุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ หรือมีอาการนะคะ เป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค